กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหมองสุบอน มื้อนี้มาผมมาพอกับซองแม่ขิงคำบ้านนา มื้อนี้พี่น้องเฮาลงมาเฮือนเบาโคงเนาะมาบ้านเบาโคง ก็เลยสิมาจอบยายพี่น้อง เพิ่นอยู่คนเดียว อาศัยอยู่คนเดียว เป็นแม่เฒ่าแม่เฒ่าทวดของเบาโคงเลยพี่น้อง โดนๆทางสิ
ไปหอ
ได้ลงมาแล้วก็สิมาเยี่ยมเพิ่นเลยพี่น้อง ซื้อของมาฝากเพิ่น แข่งเป็นยังไงนะเนี่ย
ขาดเนาะ เชือกกล้วยหัดเชือกงัวหัด
เสืองัวหัดหักก
เป็นเดือนู
ก็ตัวเป็นบา
อ่ะ
อุ
เป็นเดือน้นะ
ยบาพวกง่ายนะ
โอ้ย
เป็นเดือนหน่วยจะใส่ยา
ยาคอแลมเด้บ่ได้ใส่บ่
คอแรม
คอแลมเม็ดนะ
มันบ่มีนะคอแรมแบบนะ
โอ้ย
เหมือนเขาไปซื้อหาอยู่
ให้เขาเจ้าซื้อให้บอกเขาบอก
นี่บ่
เรือต่อไฟ
อีหยังคือลอกออกเบิดเลย บ่ได้เห็นถึงเลย
หน้านี่เนาะ ว่าหาเป็นตุ่มจนจะตายคัน สรุป
จื้อให้อยู่บ่
ถ้ายาขี้ผึ้ง
จื้ออยู่บ่
ไพ่แมวไม่โค้งบ่
แม่นแม่คิงหั่นเด้
ไม่ทิ้งใหญ่เลยบ่ทิ้งนะ
คิงคำนะ
อ๋อทิ้งคำนะ
ใหญ่เติบแล้ว
ไปบ่ได้แล้ว2 เดือนนะ
อ้าวนมนี่ซื้อนมมาให้
กินแล้ว
กินบ่โอนติน
แล้วนั่นมากิน
น้องก็กิน
โอนตินไว้ส่งกินส่งกินได้อยู่บ่
ส่งฉลามห่อนบ่
โดย
เขาส่งให้
จักปีอะไรไม่ใหญ่เนี่ย ไม่เฒ่า
ไม่80แล้วบ่จักแหละ
ว่าโอ้ยแม่นบ่80คือสิเฒ่าแฮงแท้
เท่าได้โซ่จากเจ้า20 ปีเลย
ตาเถอะ
โซ่กว่าบาท
หน้าก็จะหลอกพี่น้อง
มึงใช้เอายามาใส่เลยบ่
ฮะ
มึงใช้เอายามาใส่
ถ้ามาปียานะ ตอนนี้ก็ใส่ยาแดง ยาแดงแล้วก็มาใส่อัน
นอนในสายนอนอยู่เทิงเฮือนผู้นอนอยู่นี่
ยาฮีโร่ บื้นขึ้น
อ๋อไป
มันนอนบ่ได้ในขี้ไผ่กับมันหัว
เรือกันเบิ่ง
เออ
อ๋อ
อายุดีไม่แห้งลูกหลาน หมันให้ยืนเด้อลูกหลาน
เออ สาธุ
หมันให้ยืน ทุกคน ไปบ่ได้2 เดือนแล้ว
เฮิงๆเก่งสิได้มาก็เลยมาหา
โโซ่กระดักกระดอนมาลงแล้วเอาซันนี่ลง
ก็ตัวเฮ็ดในไดจังว่า
ไป ลุ่มพาดลงมามันคลองแล้วก็ล่มเลย ไปดึงก็เลยงัวก็ดึงก็บ่อยู่บ่มีเข้า มันจะขึ้นใต้ไผ่แบบมาขึ้นในขันไดนี่ ก็ได้ว่าเพิ่นบ่มีเสือกเถอะดอก
อืม
ต่อไปนะแม่ไปนะแม่แลนปุดไป เกี่ยวแขนลมพาดลง
โอ้พอคง เฮิงเพิ่นจักปีอะประมาณ
ไม่
มันโซ่เลยมันคือเถา
แม่นประมาณ เกือบร้อยแล้วจ้ะ
เหาะนะ
สิบ่ฮอดได้
พร้อมกันกันในพร
ไม่พรไทยบ้านนี่
พรพ้นแหละ
โอ้ย
ในพรในพร
ลานบ่สิบ่พร้อมกับหลาน
<laughs> ลงหน้าแล้ว
ร้านเกิด
ลานปฏิมาพ่วงกับลานและลานเนี่ย
มาแล้วเปิดอัน
นอนคนเดียวบ่แม่
นอนผู้เดียว
ลานน้อยพาบ่ได้มานอนนำ
ลานปฏิมาพ่วงกับลานปฏิมา เกือบร้อย
ร้านก็ได้ผู้ชายผู้เดียวมันเหี่ยวเหีย มาเที่ยในเหี่ยวเหีย
ปีแล้วล่ะ
เหี่ยวเหียมันมานอนน้ำ
ลอยเลยพี่น้องเอ้ยจนลังกล่อมแล้วก็ว่า
ว่ามาเจ็บฉันน่ะนี่
แต่ข้าวสิได้เนาะ
ชักยากระพดตั้งเท่าใด
หนูเบิดบ้านเรือผู้เดียว
กินแต่ยาแห้งมันแห้งสิ
เท่ากับหมู่บ่
กินยาฮีโร่ มันแห้งสิ
อยู่ผู้เดียวเพิ่นสั่น
ยายปียายปี สมปีแต่ยา
อยู่ผู้เดียวกินอันใดอยู่ในใดสั่นนี่
เขามาส่งให้
เออละลูกก็มาส่งให้กิน
อันเข้าบักน้อยแหละ ลูกมันแหละ
อืม
มันก็คืออยากที่เราก็บริเสพนะ
นึกบ่ได้นึ่งข้าวกินเองบ่
10 ชาปีไปไหน
เออ
นี่เป็นอย่างหน่อยหนึ่ง ยามกินแล้วเขามาส่งให้
แต่ว่านอนน่ะนอนคนเดียว
นอนเดียว
แต่การอยู่การกินน่ะเขาให้บอกเขา
เขามาให้
ลูกเออลูกมาส่งให้
เชื่อกะ คันในเงินลูกหลานหายกระซื้อกิน
เออ
กำลังมาขายนี่แหละมาขายซื้อกิน แต่ว่าโอ้ยข้าเช่าสักเชนใครเนี่ยว่าหาเป็นตุ่มจนตาย2 เดือน 3 เดือน ว่าออกตุ่มมาค่ะนะ ตุ่มก็ได้คันก็ได้กระดอก
ตุ่มด่างเนี่ยด่างเป็นในโตน่ะ
ว่ายาขี้ผึ่งได้ทาก็ไม่สิด่างนะ
เออมันเลาะไปจัง
มันแพ้
ว่านั่นแค่นั้นก็บอกว่า ทายาขี้ผึ่ง
โอ้ย
ตุ่มก็บ่ใหญ่ดอก สัมพดเนี่ยแบบคันอันแท้เอาว่า คันนะ
มันแพ้แล้วมันด่างเนาะ
คันอันแท้เอาว่าทายาขี้ผึ่ง เอายากัดทำมาปี ชักเอาไปจักก็มันหาเข็ม มันหาเข็มก็มันเช่าเอง
อืม
เปิ้
ทายาขี้ผึ่ง
บ่ฮู้โมงฮู้เวลาแล้วนี่เนาะ
นี่ช่วยว่า
มืด มืดน่ะมันคืนเฮือนบ่
ขั้นขึ้น
ค้านขึ้น
มือขั้นขึ้น ขึ้นก็ได้นอนบ่ได้ที่จะไผ่กำหัว
หัวบ่
หัว ยุ่งกับพอยุ่งโผล่โผล่จักที่ประโดนเหนื่อยจักอะไรอันยาปะ
เออ
เฮ้ยว่ะ จักที่จังที่ยาถ้ามันหัวจะนอนอยู่เนาะ
เบิ่งครัวเพิ่นพี่น้อง
เอามาปีเบิ่งนะกว่า
บุกครัวก็เด้อ
เบิ่งแน่
บุกครัวยายเฒ่าก่อน
เอามาปีทำมาโลก
อยู่คนเดียวเพิ่น
เอาไว้
แต่ว่าลูกหลานเพิ่นก็มาอยู่โอ้แต่สะอาดได้พี่น้อง
โอ้ยไหวเงิน
แต่สะอาดได้พี่น้องบ่ได้หกได้เหือได้
ใส่ไหม
ก็ถือว่าซ้ำนี่เนาะไม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ สำหรับว่าแม่คิงคำว่าสะอาดได้พี่น้อง ของเพิ่นอยู่ตามธรรมชาติเนาะ
เดินขึ้นมา
มองเพิ่นอยู่ อันนั้นส่วนขี้ฝุ่นบ่ต้องเว่าถึงพี่น้องเพราะว่าตัวเองก็ยังแทบสิเอาบ่รอดแล้ว
อืม
ยังมีครัวแบบนี้อยู่เนาะพี่น้อง เพื่อนบ้านเบาโค้งกันเนาะ ครัวขี้เถ้า
หน้ากระด้างเขากระด้างยามา ย่านตัวเองนะ
ร้านน้อยบ่นะหูเมื่อยังอยู่บ่นะ
ถ้ายาขี้ผึ้ง หลอกเอาท่าท่าได้คันหมดอยู่เลยนอน คันหมดคืนหมดมือนะแล้วมาท่า ท่าแล้วมัน นั่น โพ่งขึ้น
ป้าโถ
มันโพ่
ในหนานะ
งขึ้น เป็นน้ำยาขี้ผึ้ง มีโต้แล้วสุท่าสุท่า สุท่าได้กูคันหมดคืน ไปอยู่ไปนอน กูท่ามันแก้คันนะ ยาขี้ผึ้งนะมันแสบว่ะ ท่าแล้วก็แสบได้
ใหญ่แล้วคิงคำนะใหญ่แล้ว
ที่ค่ำนะเอาผู้เดียวแต่แท้เจ้าก็ได้เนาะ
ยังว่าแหละไม่เท่าเอ้ย
เอาอีกไงกูวะเอาผู้เดียวจนโจร อันนี้นะ
ยังบ่มีเงินมีคำลาย
นี่ก็ยาแหละเขาผู้ใดไล่ลูกกันเลย เอาอีกเขาเป็นขู่สี่คำนะ ลูกคนเดียวจนโจรอยู่ มาเฒ่ามาคนแล้ว
ร้านชายเจ้าบ่เอา
เฮ้ยเป็นยังจะบ่เอา
<laughs> ร้านชายเจ้าบ่มีปัญญาเลี้ยงเราอะ
ให้ดีไม่แห้งลูกหลานนมให้กินเลย
<laughs> โดยสาธุ
มันให้เงินเด้อลูกไผ่แต่พญาติให้มาไก่
โดยสาธุ
โอ้ยวางพัดกะหรี่เงินไฟเงินมันเนาะ วางสานะเนาะ
โควิดนะบ่ฮู้เรื่องน้ำเขาอยู่บ่ เออฮู้เรื่องอีกคนกะ
เรื่องเขาแหละ
ย่านอยู่บ่
อาหารคนไปได้อยู่ได้
โควิดนะ
แต่พอในลมไปได้อยู่ กินข้าวก็แซ่บ
ล่มแล้วจักมืออะไรล่มนะ
เฮ้ยเดือนหนึ่งเลย ลมนะ
ไปบ่ได้นะ
เดือนหนึ่ง
ลงยางได้อยู่นี่นะ
ได้
ลงให้เฮาเบิ่งแน่ ฮะ
ผ่านลูก
โอ้ยข้านลูกนะ
ยางไปอาบน้ำคนแล้วอยู่กอกคนแล้ว
หักเกี้ยงนะพี่น้องต้นนะต้นนะเกี้ยง
จักหมูเท่าไป จักหมูเท่าไปอาบน้ำ
เกี้ยงสะอาดกินก็ยังกินข้าวนะ
ปิ้งปลา กับต้มปลาเช้าคน
ปิ้งปลาต้มปลา
เขาเอามาให้ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากมากิน
แต่เช้าเพราะว่า อีหยังแน่นะเออกระซ้ำซื่อๆ
เอามาไก่ ไม่ได้อยากเอามากิน
เออ
กินนมไม่ได้ อันนี้แห้ง
ใครอยุกินนมได้
ได้อยู่ได้
ได้กินอยู่ว่านมนี่
เอาเถื่อก็ได้กิน น้อยเถื่อเลย
เฮาก็บ่มีเงินใหายเฮาก็ซื้อนมแล้วมาฝาก
มันจะดีไม่แห้ง
บ่แลมาเถอะหนาได้เงินได้ค้ำจังสิให้
มันจะดีไม่แห้งลูกหลานก็ได้
เออ
โรคภัยและพยาธิมันมาใกล้มันขอบมันครัวแหละ ทำไมให้เยิน
โดย
แตงก็จักหรือใส่แตงก็ได้เนาะ
วันนาลีนะบ่ อยู่ภูสวรรค์ภูเพิ่นกะ
เพิ่นได้ผัวแหละบอกคนอะไร
ย่าง
ท่านได้บอก
ย่าง
มันเหตุการณ์ยังเนาะ
เฮ็ดเวียกหยังการเงินการเงินเพิ่น
บ่ เหตุรัฐบาลนี่บ่
แม่นเพิ่นเฮ็ดอยู่สวรรค์หมดแหละ
เหตุการณ์เงินบ่
ถามหาน้องบ่าวคงพี่น้องวรรณลี ลูกสาวเพิ่น
วันนาลีบ่ถือคนบ้าน
วรรณลี
วันนาลี
เอากระซื้อแต่ไหนแต่ไร
ใครอะไรบอกเลยมันก็เป็นต้นเป็นโตแล้วเนาะ
เออ
ต้นเป็นโตแล้วบอกเลยก็ได้
สาธุแหละไผกะกุ้มครอบครัวไผมันแหละ
เราได้รถได้ล่าง
เออ
มันเหนือนะมันเป็นเฮือนเป็นชาน มาหันกับบ่มาใกล้ไม่เท่าเลยบอกเลยก็ได้
ดีใจน้ำน้อง บ่
เขามาใกล้ โอ้ยบอกเลยก็บ่มาใกล้กูเนาะ ข้าวไปกินกูเก็บผลนี้เลยเงินนะคอวะ คอเงินนะไม่เท่านะ
<laughs> เออ นี่พี่น้องตัดภาพมาอยู่ที่
ข่าว ก็คนหาเงินบ่เป็นนั่นนี่นั่นแล้วของบ่ได้เว้าหลาย
น้องเนยกับน้องแนน ร้านสาวเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่า เด็กกำพร้าสองคนเพิ่นกะเลี้ยงหลานพี่
ของบ่อยากเว้าหลาย
มาส่งมันกินได้ได้
น้อง แม่พ่อกับแม่แยกทางกันบ่ยาย
อัน
กันเป็นน้อยๆผู้นะ
ปิ้งปูปิ้งปลามาส่งให้ได้ได้กินข้าวกินน้ำ
เลี้ยง กินกับแบบบ่อดอยากเฮาซื้อนมมาให้ยายแล้วเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากนำ
ยาเอา
ก็เลยแบ่งให้
ปิ้งปลาค่ะ
ยายแบ่งให้
ปิ้งปลาเรา
กินนั่นนี่
อ่ะ
เสือ
บ่ได้กิน
สบายดีนะลูกสบายดีเป็นเยอะ เนยแน่น
สบายดีจ้ะ เอาไป
น้องเนยกับน้องแนน
เนยไปสบายป้าไป สบายสบายดีสิ
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่เฮ็ดบ่เป็นเว้าก็บ่เว้า
เราใช้สบายดี
แซ่บบ่แซ่บบ่
อันสองคนเพิ่นเว้าบ่ละบ่ไหลได้อันนี้เพิ่น
แซ่บบ่
อันนั้นเพิ่นมาถามเพิ่นก็บ่เว้าเรื่องเทื่อกัน
แซ่บเยอะ เพิ่นบ่ปากพี่น้อง
บ่ได้ปากได้
บ่ปากอ่ะลุกขึ้นมาดูลุกขึ้นมาดู
ขนาดอันนี้เพิ่นก็บ่ละบ่ไหลแล้วเว้าเองยังเองแล้ว
ไปรีบกินนมป่าสบายนะแม่สบายดีป่าสิ
บายดีขอบใจเด้อ
เขาเฮียนและย่างบ่
บอกป้านะแม่
ขอบใจเด้อสิขอบใจป้าซะ
อารมณ์บ่ดีบ่เว้าเลย
ขอบใจเด้อป้าเอ้ย
เพิ่นตื่นนอนบ่
ขนาดอันแต่งมาเว้านำเพิ่นก็เว้าบ่รับบ่ไหลได้
เออ
อารมณ์เพิ่นดีบ่แต่งอยู่
เพิ่นบ่เคยเห็น
นั่นอันนี้เพิ่นเว้าเป็นจังซี่ได้
เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นก็สิแบบว่าแนวนี้แหละ
อีเป้งเราดีนะ
แต่งมาหยั่วขนมเป็นพวงมาให้เพิ่น
<laughs> แต่ก็ว่าเอาเลยเนาะ
ดี
นี่เพิ่นบ่มาให้แต่ง เพิ่นบ่เว้าเป็นเว้าน้ำป่านี่
นักเสือกับเพิ่นอีก
ฉันว่าบ่ให้กินได้
คือได้ชุดงามใช่ไหมซื้อมาให้นะ
บอกป้าซะไปที่สุดไทย สุดไทยชื่อไทย
ไผซื้อให้ลูก
ว่าบอกป้าดูหาใช้ชื่อสุดไทย
เออ
เอาให้บอก ว่าเอาหน่อยก่อน
อยู่กับยายเด้ยายเพิ่นกับพี่น้อง
ว่าเอาหน่อยก่อนลูก พ่อก็บ่มี
พ่อกับป้ากับแม่แต่น้อยพ่อ
อยู่กับป้า
ป้าจะ
อยู่กับยาย
หิว
หิวบ่บางมื้อก็ได้กินบางมื้อก็บ่ได้กินบ่ยาย
ไม่ได้กินแล้วอดกินนั่นแหละ
ฮะ
อดที่ได้กินยังแม่บ่มีเงินแม่ก็รักนี่อยู่นั่งอยู่
บ่
ก็ล่างมา มื้อเช้านี่ก็
ตลาดมาละลิอยู่ไหนพ่อ
ตลาดมากก็นี่แม่กินขนมแม่บ่มีเงินจากบาท เหนื่อยแน่เลยแม่กินไปกินเก่งเลย
บ่
กินแท้ๆได้
โอ้ยเด็กน้อยกำลังกิน
เป็นพวงก็เบิดนะแม่นะกินนะแม่นะโอ้ย
กินขนม
เธอบ่มีอะไรกับแม่เฒ่านั้นน้ำตาเต้ากุมพึงเลยดีต้นลานเนาะเขาเคยกิน
แม่นนั่นแหละ
อีต้นฮะ
กินอันนี้รอแล้วเขากินขนมน่ะ
แม่ก็บ่ได้พากมาแล้วเชียว
อยากเขาไปซื้อน้ำปั่น
โอ้ยเงิน1,000 2,000จะกินเนาะใช้ทุกอย่าง
ไปเองไปซื้อน้ำปั่นเพื่อนอีโดนะ
แม่ลูกมันจริง มื้อนี้ยังบ่ทันได้กินมื้อนี้แม่
อายผู้หาบาท แล้วบ่ได้กิน
บ่ได้กินแล้วกำลังมา
เห็นอะไรได้เห็นยายกิน
ได้ของ 20 บาท
ฮะ
ของกำลังก็20 บาทผู้ใดคันได้เงิน5 บาทก็ไปซื้อใน5 บาทขนม5 บาทนั่นเอง ตรง5 บาทแค่นี้
บ่ นี่
เห็นยายกินแล้วอื่นน้ำลาย
เพิ่นอยากเลย
ยายแล้วหายกล่องหนึ่ง
ไปเอง แต่เงิน
เคยกิน
ว่า
ไปซื้อเอง
เก็บรถเขา
ซื้อเองเงินเอีย
รถเอาเฮีย
เงินอีโด
โดดล่มทับได้ลูกระวังได้
เงินอีโดไปซื้อเงินเอง
เฮียสิให้
บ่อยากไปโรงเรียนบ่ บ่
เอียง
บ่อยากไปโรงเรียนบ่
โอ้ยอยากไปแล้วเฮ้ยเบิ่งเพิ่นอยากไปโรงเรียนนี่ได้ชุดโรงเรียนไปตลาดเอาไปบ่ได้แม่นั่นนะอยากได้เครื่อง คอยลักไปเครื่องเงินบ่ได้แม่ว่าเงินน้ำร้อนแม่ลักไป
เออ
อยากไปตลาดแล้วก็อยากได้เบิ่งอยากได้อันชุดของนักเรียนกระเป๋ากระปิวเขานะ
อยากเขาเลยเนาะ
ราคา100 200เสื้อผ้าพุ่นนั้น
หากก็บ่ได้ไปเลยเฮ้ย
ไปก็ อายกันแล้วเนาะไปดึงเงินเสื้อผ้าก็แม่มีเงินจ่ายนี่เสีย ยังได้อีแม่ที่ได้ไปมือนั้นก็ได้เคลียร์เงินหยามันให้ร้อยหนึ่ง ไม่ได้ซื้อของลิ้นไม่ได้กินยังผู้เจ้า
โรงเรียนน่ะอด3 ปีปลายเด้ ผู้แลใหญ่ผู้แลเนาะ
3-4 ปีก็ได้อ่ะ4 ปี
ยายเพิ่นบ่มีเงินบ่มีอัน
4 ปี 5 ปีก็แล
บ่มีเงินซื้ออุปกรณ์ให้
เอายังไป
กินแต่ขนมนะ
แม่ตายเนี่ยไปโรงเรียนเลยเฮ้ยกินแล้วเนาะใหญ่มาเนาะเขาจักชื่อบ้านนี้โอ้
อ่า แม่ผัดไปทำงานอยู่ไทยนะ ผัดเนาะ
แห้งเปลือง
บ่จักสิ
โอ้ยบ้านชาวเข้าชื่อแม่นี่ยังว่าลูก
ใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยยังดีมียังมีแม่เนาะ
แห้งเปลืองใส่กินนม
ใช่แม่แม่มัน
แม่ยังส่งมาหน่อยนึงพี่น้อง
ส่งกา
คันบ่มีแม่ หักครูเดือนอยู่บ่แม่ก็ได้
ผู้เดือนอยู่ดอก
เออ
เที่ยวมันก็ให้1,000 2,000
อะไรเนี่ยขาพื้นขาไผ่
บรรเทาชีวิตไป เพื่อสิเลี้ยงใหญ่เนาะ ผัดแฝดพี่น้องเอ้ย เกิดที่เดียวมาเป็นแฝดเลย
แม่ไปหาเงินบ่เก่งคือเขา
บ่คันแม่นว่าพ่อกับแม่บ่แยกทางกันก็สิบ่ปานใดเนาะ
กับใครเนี่ย
ก็สิบ่ลำบากปานใดดอก
ให้นะ
พอแม่ได้ปาก ไปกรุงเทพแล้วเมียลงไปแล้วโทรหาอะไรแต่ก็บ่เห็น เป็นปีโทรหา
พอมัน ไปหาเงินแบบ บ่ได้หายเลยตั้งแต่นั้น
พอมันนั่นปาก
โอ้นี่ปัญญามันหายเท่าละร้อยเออลูกคน
เอาเมียใหม่
อืม
เอาเมียใหม่บายกูมายัง
โอ้ยคนหูคน เออ เออห้ามบ่บายดอกมันงามผมงามอีนาง
<laughs>
บ่บายดอก
ป้าเมื่อป้าเมื่อแหละ บ๊ายบายสบายดีป้าลุงดูบ๊ายบายคันอยากกินขนมป้ามาเถอะนายซื้อขนมมาฝาก
สบายดีนะแม่ สบายดีป้าเอาสิ
สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีนะป้า
สบายดี
ย่อมือดูลูกย่อมือสบายดีนะ
เพิ่นอายเพิ่นอาย
โอ้ยบ่ได้กินขนมแล้วนี่นะ
ออกกล้องครั้งแรกเราอายบ่
จะได้แต่งมาให้ขนมอีกนะ แต่งสบายดี
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องกลับสบายดี
ป้า